โอ้ มามาพี่น้องมา โอ้ย เห็นเขียงแล้วแซ่บ <laughs> ก็เลยหาแนวมาลองเขียงครับผม เออ เห็นเขียงแล้วแซ่บผมนะ โอ้ โอ้ โอ้เนื้อสัน เดี๋ยวเนื้อสันปาดหน่อยก่อน อืม โอ้ย กระดอกกระเดียดอกเอ้า อืม โอ้มาพี่น้องมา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  หมูเขา มึง แค่เขียงก็เป็นตาแซ่บแล้วครับผม เขียงก็เป็นตาแซ่บแล้ว อืมพอดีเฮ็ดเขียงส่งลูกค้าก็เลยอั่น เห็นเขียงแล้วหิวข้าวโลดว่านี่แหมผมก็เลย <laughs> ปาดกินสดๆแบบนี้แหละ เขียงมัน เป็นตาแซ่บมึงรู้นะ อืม โถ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  แซ่บน้ำเขียงด้วยนะผมว่า มาพี่น้องมามามา จวดจำจากคำมึงดู เขาไม่พี่น้องเขาไม่เขาไม่เขาไม่ มาแล้วเขาไม่เขาไม่ อู้ยเบิ่งดูนะ อืม ใส่ตับก่อนรถบ่ อื้อหือ โอ้แซ่บ แซ่บน้ำเขียงบ่แม่นดอก <laughs> คันเขียงเขียงก็ไหม้ เขาก็ไหม้ข้าวคั่วก็ไหม้ อืม เออบักพร้าวนี่นะแนวมันทีเด็ดเลย สันในนี่แหละแนวมันจุแซ่บมันอ่อน มันอ่อนมันพุยพี่น้อง ผู้ใดอยากจุนะฮะต้องระบุเป็นสันในนะอย่าไปเอาส่วนอื่นนะฮะ ถ้าเป็นส่วนอื่นนี่มันเหนียว อืม ถ้าสันในนี่โอ้ล้ำ เว้าพื้นระบบเผา มันที่มีมันสองแบบ อ่ะแบบแรกเป็นมันเหลวๆนะ เนี่ย เป็นมันเหลวๆแบบนี้ต้องไปย่างเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อมันหยาบ อีกแบบนึงคือมันแข็งๆครับผมเนี่ย ถ้ามันแข็งๆแบบนี้ สามารถจุได้เลยครับผมมันกรอบ นะฮะมันกรอบ กรอบคักกรอบเนี่ย แต่ว่าอย่าไปเฮ็ดตอนไงเด้อ อืม คันผู้ใดแขวว่องก็กินยากจากน้อย <laughs> คันผู้ใดแขวดีก็จวดรวดพี่น้อง